ปฏิบัติการดูแลผิวด้วยสามกลไกพิเศษเติมน้ำให้ผิวเสริมโครงสร้างผิวล็อกความชุ่มชื้นด้วยทิฟฟรีนไฮายาซูเปอร์คอนเซนเทรตซีรัมซีรัมเพื่อการดูแลผิวอย่างเข้มข้นอุดมไปด้วยสารสำคัญในปริมาณที่เข้มข้น ทั้งเนเชอรัลไฮยาลูรอนร้อเซและไฮยาลูรอนฟรีดีคอมเพล็กซ์เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้ผิวมากเป็นพิเศษผสานคุณค่าของเปปไทยคอมเพล็กซ์เพื่อมอบผิวใหม่ให้แลดูอ่อนยาวแข็งแรงและเซรามายคอมเพล็กซ์ล็อกความชุ่มชื้นเสริมแบรเอีร์ให้ผิวโดยใช้เทคโนโลยีแอดวานซ์ไฮยาเซราบูสเตอร์เพื่อบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกและตรงจุดทำให้ผิวอิ่มน้ำริ้วรอยแลดูจางลง ผิวแลผิวอย่างเข้มข้นขั้นสุดเพื่อผิวสมบูรณ์แบบ Giferin Haya Super Concentrate Serum